เรื่องเล่าพักใจ วันนี้เสนอบทความเรื่อง เกิดมากรรมกำหนด คนที่เกิดมาชดใช้กรรม จะมีความเป็นอยู่ยากแค้นกว่าปกติ คนที่เกิดมาเสวยผลบุญ จะเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว คนที่เกิดมาสร้างบารมี จะไม่สนใจในการสร้างหลักฐาน แต่จะตั้งหน้าตั้งตาประกอบแต่การบุญการกุศล หนึ่ง เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เมื่อเป็นมนุษย์ชาติก่อน เขาเคยทำบุญทำกุศลไว้มาก ทำบาปไว้บ้าง บาปไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลกรรมทั้งหมด เมื่อเขาตาย ทูตสวรรค์ได้ลงมารับวิญญาณของเขา ขึ้นสู่โลกทิพย์เบื้องบน ครั้นเสวยสุขไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง เกิดความไม่สบายใจ ที่จะต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ชดใช้กรรมเก่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอีก จึงตัดใจลงมาเกิด ก่อนกำหนดผลบุญจะสิ้นสุดลงชั่วคราว เพื่อใช้หนี้กรรม เทพผู้ที่ลงมาใช้หนี้กรรม ในมนุษย์โลกนี้ จะได้รับความทุกข์ทรมาน ถูกบีบคั้นทารุณต่างๆ แต่ความเดือดร้อนนั้นๆ จะไม่มีฤทธิ์หันเห ให้เขาไปสู่ความชั่วร้ายเป็นอันขาด ครั้นชดใช้ผลกรรมหมดสิ้นแล้ว ก็จะได้กลับไปเสวยสุขบนสวรรค์อีก สันนิษฐานว่า อาจหนีจากนรกในช่วงเทศกาลทิ้งกระจาด ในเดือนการจีน เพราะขุมนรกยอมอนุญาตให้มีผีนรกขึ้นมารับส่วนบุญในเทศกาลนี้ สอง เกิดมาเพื่อสร้างบารมี เมื่อมนุษย์โลกเกิดความระส่ำระสายเดือดร้อน เทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์ จะคัดเลือกเทพองค์หนึ่ง หรือเทพจำนวนหนึ่ง ส่งลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยแก้สถานการณ์อันเลวร้ายนั้น เทพผู้เสียสละความสุขในแดนสวรรค์เพื่อสร้างบารมีเช่นนี้ ตลอดชีวิตจะมีการต่อสู้ เพื่อสังคม เพื่อความดี เพื่อเสรีภาพ ต่อสู้อย่างไม่หยุดไม่หย่อน ครั้นภาวะแวดล้อมต่างๆ พ้นขีดอันตรายแล้ว เทพในร่างมนุษย์นี้ ก็จะละโลกนี้ไป สาม หนีนรกมาเกิด สัตว์นรกบางตนรับใช้กรรมในนรกยังไม่ทันหมดสิ้น ก็หนีมาเกิดในโลกมนุษย์ ครั้นนายนิรยบาลทราบเรื่อง ก็จะให้ยมทูตมารับวิญญาณกลับไปทรมานอีก สัตว์นรกในร่างมนุษย์นี้จะอายุสั้นพลันตาย ตายแต่อายุยังน้อย เพราะยมทูตติดตามมาฆ่าเอาตัวกลับคืนไป สี่ หนีแดนโจรมาเกิด สัตว์ในแดนโจรบางตน ทนทุกข์ทรมานในแดนโจรยังไม่สิ้นกรรม ก็หลบหนีสู่โลกมนุษย์ ด้วยผลกรรมอันยังคงตกค้างอยู่ เกิดมาจะเป็นคนพิกงพิการ แต่กำเนิด หรือมิฉะนั้นก็มีอุบัติเหตุทำให้กลายเป็นคนพิการในที่สุด ห้า หนีแดนปีศาจมาเกิด ผู้ที่ชอบรีดนาทาเร้น ใช้เล่ห์เหลี่ยมอุบาย วิธีต่างๆ เอาผลประโยชน์ของคนอื่นมาเป็นของตน ตายแล้วจะต้องไปต่อสู้ฟาดฟันกันเองในแดนปีศาจ ปีศาจบางตนใช้กรรมอย่างไม่สิ้น ก็หนีมาเกิดเป็นมนุษย์ คนพวกนี้เมื่อเกิดมาจะเป็นคนอาภัพ ได้รับการสบประมาท ดูหมิ่นเหยียดหยาม ถูกเอารัดเอาเปรียบจากสังคมและคนที่เกี่ยวข้อง หก เกิดมาเพื่อเสวยสุข ในอดีตชาติ มนุษย์บางคนทำบุญไว้น้อย ทำบาปไว้มาก ด้วยผลของกรรมชั่วตั้งแต่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จึงทำให้เขาต้องไปทนทุกข์ทรมาน รับใช้กรรมในอบายภูมิ ครั้นรับใช้ผลกรรมจนหมดสิ้นแล้ว ก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เพื่อเสวยสุขผลบุญส่วนน้อยที่ตัวเองได้กระทำไว้ เจ็ด เกิดมาเพื่อเสวยสุขและทุกข์ตามกรรมที่ทำมาแต่ในอดีตชาติ มนุษย์บางคนไม่สนใจเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่รู้เรื่องสวรรค์นรก แต่เขาก็ทำบุญไว้มากกว่าทำบาป บุญกุศลนั้นก็มีไม่ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มากพอ ไม่รุนแรงพอที่จะส่งเขาขึ้นสวรรค์ ทำบาปไว้บ้างเล็กน้อย ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บาปไม่มีอำนาจที่จะฉุดเขาลงไปรับความทุกข์ทรมานในโลกเบื้องต่ำ มนุษย์พวกนั้นตายแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เสวยผลบุญผลบาปตามกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติ เขาจะใช้ชีวิตเช่นนี้ เช่นเดียวกับสามัญชนทั่วไป แปด เกิดมาเพื่อทำลายล้าง มนุษย์บางคนเป็นผู้มากไปด้วยความแค้น ผูกใจเจ็บแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ยอมเสียเปรียบใคร ถือตัวว่าเป็นพระเจ้าผู้สร้าง พระเจ้าผู้บันดาล จะต้องบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเป็นไปอย่างมีระเบียบตามเขาต้องการ หากในอดีตชาติเขาถูกศัตรูกลั่นแกล้งทรมาน ถูกเพื่อนมนุษย์ใจทรามบางคนหักหลัง ทรยศ คดโกง เขาจะต้องหาทางตอบแทนล้างแค้นให้สาแก่ใจ ขณะวางแผนงานปฏิบัติการจองเวรอยู่นั้น ศัตรูคู่แค้นของเขาก็มีอันต้องจบชีวิตไปเสียก่อน เขาครุ่นคิดด้วยความเสียดาย เสียใจอย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนตลอดชีวิต ด้วยอำนาจความแค้น บุคคลนั้นจะเกิดมาร่วมภพร่วมชาติกับศัตรูของเขาในชาติก่อน ทำลายล้างผลาญกันตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นลูกเจ้าสำราญ ล้างผลาญทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่เก็บออม สะสมไว้เป็นเวลานาน ภรรยาโขกสับสามี จิกหัวสามีใช้เยี่ยงทาส อาจารย์กลั่นแกล้งนักเรียน โยกโย้ยึกยัก ทำจนกระทั่งนักศึกษาต้องออกจากวิทยาลัย โดยไม่มีใบประกาศนียบัตร ประกอบการค้าเล็กๆน้อยๆ พอเลี้ยงตัวเองได้อย่างสบาย ก็ถูกนายทุนใหญ่เงินหนาหน้าเลือด ทุ่มทุนดำเนินการดำเนินกิจการแข่ง จนตัวเองต้องล้มจมอยู่ไม่ได้ มนุษย์ทุกคนหลีกหนีความตายไม่พ้น จะต้องพบจุดจบ มิมิวันใดก็วันหนึ่ง เมื่อความตายอยู่เบื้องหน้า แน่นอนเช่นนี้ มนุษย์ก็ควรแสวงหาความตายที่ดีงาม เช่น หนึ่ง ไม่ตายโดยละทิ้งหนี้สินไว้ ไม่ตายโดยทอดทิ้งหนี้ การงาน หนี้บุญคุณ หนี้น้ำ ใจ จงสะสางหนี้ต่างๆ ให้บรรเทาเบาบางลง เพราะเมื่อท่านตายไป อาจจะมีเจ้าหนี้หน้าเลือดบางคน เสียดายเงินทอง อาวรณ์หนี้ส่วนของตนเอง เจ้าหนี้จะติดตามข้ามภพข้ามชาติ มาทำลายล้างผลาญท่านได้ สอง เมื่อลูกหนี้ของท่านตายลง ท่านจงปลง จงยกทรัพย์สินนั้นให้เขาไป อย่าอาลัยอาวรณ์ในทรัพย์สมบัติให้มากนัก เพราะความเสียดายอาลัยรัก จะดึงท่านสู่ภพภูมิที่ต่ำ หรือภูมิกลาง เพื่อหักล้างบัญชีกับลูกหนี้ในอดีตชาติของท่าน ท่านจะสูญเสียโอกาสอันดี พลาดรายการชื่นสุขในโลกทิพย์สวรรค์เบื้องบน สาม จงเตรียมใจ เตรียมการไว้ก่อนตายว่า จะไม่บรรทุกหอบหิ้ว เอาหนี้สิน หนี้แรงงาน ติดตามไปยังภพภูมิเบื้องหน้า มอบภาวะ ภาระให้คนเบื้องหลังจัดการ เราตายแล้ว ถือว่าหมดสิ้นกัน เราไม่เป็นลูกหนี้ใคร ไม่เป็นเจ้าหนี้ใคร สี่ กรณียะ หรือกิจอันควรทำในชีวิตของเรา ก็คือสร้างบุญกุศล ไม่ใช่สร้างบุญคุณ การทำความดีด้วยความหวังว่าคนอื่นจะตอบแทนความดีของตน ในวันข้างหน้า หากทำให้ศรัทธาในความดีนั้นเสื่อมถอย หากความดีไม่ตอบสนองตามที่หวัง เก้า เกิดมาเพื่อรับใช้อุปถาก เมื่อเทพเจ้าจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อเพิ่มเติมบารมีธรรมให้เต็มเปี่ยม เทพฝ่ายบริการ เทพผู้รับใช้ประจำตัว เทพเจ้าองค์นั้นจะติดตามลงมาเกิดเป็นมนุษย์ โดยทิ้งช่วงเวลาเกิดห่างกัน สิบ ปี ถึง ยี่สิบห้า ปี กะประมาณว่าเมื่อเทพเจ้าองค์นั้นในร่างมนุษย์ สร้างบารมีตนเอง เทพรับใช้ก็จะมามอบตัวเป็นลูกศิษย์ มอบตัวเป็นบริวาร คอยช่วยเหลือ ปฏิบัติดูแลเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของเทพเจ้าองค์นั้น เนื่องจากเคยเป็นอาจารย์ เคยเป็นลูกศิษย์กันมา แต่พรหมโลก เคยเป็นหัวหน้า เคยเป็นลูกน้องกันมา ตั้งแต่ครั้งยังอยู่บนสวงสวรรค์ ความผูกพันจากเบื้องต้นจะทำให้ชีวิตในโลกมนุษย์ของทั้งสอง ใกล้ชิดสนิทสนมกัน ไว้วางใจกัน ยิ่งกว่าลูกศิษย์คนอื่นๆ เป็นศิษย์ประเภทก้นกุฏิ เทพเจ้าองค์นั้นอำลาโลกมนุษย์ กลับขึ้นไปเสวยความสงบสุขยังพรหมโลก เทพรับใช้จะอยู่ปฏิบัติงานที่ค้างค้างต่อไปอีกระยะ เมื่องานการทางโลกมนุษย์เรียบร้อยแล้ว ก็จะติดตามขึ้นไปรับใช้ในโลกทิพย์เบื้องต้น ดังที่เคยเป็นมาแต่เก่าก่อน สิบ เกิดมาเพื่อทดสอบพรหมวิหารธรรม ในโลกทิพย์แต่ละแห่ง บนสวรรค์พิภพแต่ละแดน จะมีเทพเจ้าองค์หนึ่งเป็นผู้ปกครอง รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย เทพเจ้าปกครองก็ไต่เต้าเลื่อนอันดับมาจากเทพเจ้าที่เสวยสุขอยู่ในพรหมโลก คัดเลือกผู้ที่มีสติปัญญา ความสามารถ ประกอบด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญบารมี พร้อมที่จะเสียสละเวลาเพื่อควบคุมดูแลชาวสวรรค์ ควบคุมดูแลชาวสวรรค์ หรือวิญญาณประเภทต่างๆ เทพเจ้าประสงค์จะเป็นผู้ปกครองพิภพอันเป็นทิพยสถาน จะสละความสงบสุขในพรหมโลก บาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสร้างบารมีเพิ่มเติม บารมีที่สำคัญยิ่งคือ อุเบกขาธรรม ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาฝึกฝนจิตใจในเรือนร่างมนุษย์หลายภพหลายชาติ อุเบกขาธรรม ตามหลักธรรม เน้นหนักไปในด้านความเสมอภาค ความยุติธรรม และความมั่นคงแห่งดวงจิต สามารถสังหารลูกชายที่เป็นโจรปล้นเมืองได้อย่างไม่สะดุ้งหวั่นไหว เช่นเดียวกับโจรคนอื่นๆ สามารถตัดอาลัยในภริยาที่ประสบอุบัติเหตุตายต่อหน้าต่อตา ไม่ดีใจหรือเสียใจ สละชีวิตยอมตาย ไม่ยอมเปิดเผยความลับอันเป็นภัยต่อชาติบ้านเมือง ไม่ยอมละเมิดศีลที่ตนได้สมาทานไว้แล้ว แม้ชีวิตจะสิ้นสูญดวงตาจะมืดบอด ปฏิบัติตนสม่ำเสมอ ทั้งต่อพระราชาและยาจก ไม่ดูหมิ่นคนจน ไม่ประจบคนรวย สำรวมกายวาจาเรียบร้อยเป็นนิจ เทพเจ้าผู้สละพรหมโลกมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสร้างบารมีเลื่อนอันดับเป็นเทพเจ้าผู้ปกครอง ปกติจะเป็นนักบวชผู้อุทิศชีวิตเพื่อความรุ่งเรืองแห่งศาสนา เป็นนักปฏิบัติธรรมผู้ไม่หวังลาภยศสรรเสริญ วางเฉยได้ทั้งต่อคำยกย่องและคำด่าว่า ไม่มีความมัวเมาในวัตถุสิ่งของและอบายมุขทั้งหลายทั้งปวง เพราะในหัวใจของท่านอัดแน่นไปด้วยธรรมะตัณหา ไม่มีที่ว่างเหลือสำหรับกามตัณหา สิบเอ็ด เกิดมาเพื่ออนุรักษ์ประเพณีโบราณ กาลใดสมัยใด ประเทศบ้านเมืองมีวิญญาณชั้นต่ำมาเกิดเป็นมนุษย์มากขึ้น มีวิญญาณชั้นสูงมาเกิดเป็นมนุษย์ปริมาณน้อยลง สัตว์จากอบายภูมิมีมากท่วมท้นจำนวนเทพ กาลนั้นสมัยนั้น ศีลธรรมจรรยาต่างๆ จะโน้มเอียงไปในทางเสื่อม ทรุดโทรมถอยหลังลงไปทุกที เทพหรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองประเทศบ้านเมืองนั้น แม้จะใช้ความสามารถปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งยิ่งขึ้น ก็มิอาจจะขวางกั้นความเสื่อมไว้ได้ จึงต้องแสวงหาตัวมนุษย์ที่เป็นสื่อกลางรับนโยบายจากเบื้องบน ปฏิบัติงานเป็นตัวอย่าง เคร่งครัดต่อประเพณีอันดีงาม ซึ่งสืบต่อกันมาช้านาน เมื่อหามนุษย์ประเภทตัวแทนได้ยาก ก็จำเป็นที่ทางเบื้องบน จะประกาศรับสมัครส่งเทพอาสาสมัครมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่ยึดมั่นในโบราณประเพณี ประพฤติตนขัดขวางอานารยธรรมสมัยใหม่ หรือฟื้นธรรมนิยมเก่าๆขึ้นมาดำเนินการอีก สำแดงให้สังคมประจักษ์ว่า ของดีหนทางปฏิบัติที่ดีงามนั้น แม้จะเก่าแก่ก็หาได้ล้าสมัย ไร้ประโยชน์ไม่ พวกเทพอาสาสมัครมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีโบราณ เทพเหล่านี้จะได้รับความสุขความเจริญในชีวิต ได้รับความคุ้มครองจากสวรรค์เป็นการตอบแทน ตอบสนองต่อความเสียสละและความตั้งใจดี แตกต่าง เทพที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อสร้างบารมี เพิ่มพูนอิทธิฤทธิ์ เทพสร้างบารมีจะต้องมีความสามารถเป็นพิเศษ ในการต่อสู้เพื่อเอกราช ต่อสู้เพื่อเสรีภาพ เหน็ดเหนื่อยเกือบตลอดชีวิต เมื่องานกู้ชาติสำเร็จ ก็อำลาโลกมนุษย์ ขึ้นไปเสวยสุขในโลกทิพย์เบื้องบน สิบสอง เกิดมาเพื่อเป็นประมุข เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ เทพบางองค์ บางคณะ ยอมเสียสละความสุขความบันเทิงใจในโลกสวรรค์ ในขณะที่พวกเทพชั้นเดียวกัน ส่วนใหญ่ยังคงเสวยสุขอยู่เบื้องบน ตัวเองยอมจุติลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในตระกูลกษัตริย์ ในราชวงศ์ ในตระกูลพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง เพื่อเสวยสุข แสวงหาความสำราญในโลกมนุษย์ เป็นผู้นำปวงชนปกครองคนหมู่มาก ให้มีความสุข เป็นการยอมแลกเปลี่ยนความสุขของอุบัติเทพ กับความสุขของสมมุติเทพ และเป็นการสร้างบารมีพร้อมกันไปในตัวด้วย สิบสาม หนีแดนเปรตมาเกิด เปรตที่ยังไม่สิ้นกรรม หนีมาเกิดเป็นมนุษย์ จะเป็นมนุษย์ที่อดอยากยากไร้ หิวโหย หาได้ไม่พอปากพอท้อง อดมื้อกินมื้อ หรือกินแต่ของบูดเน่า ของเหลือของเดน สิบสี่ เกิดมาเพื่อรับพุทธพยากรณ์ ในโลกธาตุหนึ่งจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สององค์พร้อมกันไม่ได้เป็นอันขาด ในขณะที่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่อย่างครบครันมั่นคง หากจะมีใครคนใดคนหนึ่งอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ เขาคนนั้นโกหกหลอกลวงอย่างหน้าด้านที่สุด ตรัสรู้เองชอบ มีความหมายว่า หลักธรรมของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ได้สูญหายลบเลือนไปหมดสิ้นแล้ว จึงมีคนรุ่นหลังค้นพบขึ้นมาใหม่ ขณะที่พระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง จุติลงมาตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดิษฐานพระศาสนา พระโพธิสัตว์ผู้ที่ตรัสรู้องค์ต่อไป ก็จะติดตามลงมาเกิดเป็นมนุษย์รับพุทธพยากรณ์ เป้าหมายของพระโพธิสัตว์คือพุทธภูมิ ดังนั้นจะพร่ำสอนชี้แจงอย่างใด พระโพธิสัตว์เกิดมาเพียงเพื่อรับพุทธพยากรณ์เท่านั้น สิบห้า เกิดมาเพื่อก่อตั้งศาสนา เมื่อพระพุทธศาสนาในมนุษย์โลกเสื่อมสลายลงไป พระสงฆ์ประพฤติตัวเหลวแหลก ไม่นำพาต่อพระธรรม ผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่มี มีแต่อริยเจ้าขั้นต้น ระยะต่อมาแม้พระอริยเจ้าขั้นต้นก็ไม่ปรากฏ เหลือแต่หลักวิชา และแล้วในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็เลอะเลือน ความรู้ทางศาสนากระจัดกระจายพลัดพราก ไม่สามารถจะใช้เป็นหลักในการดำรงชีวิตประจำวันได้ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เทพเจ้าผู้ปกครอง และแดนต่างๆ อาศัยเมตตาธรรม จึงได้เข้าไปหาพระโพธิสัตว์ ผู้บำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยม แล้วอาราธนาพระโพธิสัตว์ จุติมาเป็นดวงตาแห่งโลก พระโพธิสัตว์อุบัติในมนุษย์โลก ครั้นเติบโตมีอายุพอสมควร ก็ออกบวช กระทำความเพียร จนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยนั้นแล เทพ เทพเจ้า ผู้สร้างบารมีเพื่อเป็นสาวก เพื่อเป็นพระอรหันต์ ก็ได้ติดตามพระโพธิสัตว์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ทำมาหากินด้วยสัมมาอาชีวะต่างๆกัน เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็เข้ามอบตัวเป็นลูกศิษย์ ศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จเป็นสาวก และเป็นพระอรหันต์ ตามบารมีธรรมอันได้สร้างสมมา ผู้สำเร็จแล้วทั้งหลายทั้งมวล ดังได้กล่าวมา ก็จะช่วยกันประกาศหลักธรรม ก่อตั้งพระศาสนา ให้สถิตสถาพรสืบไป เป็นหลักในการดำรงชีวิต เป็นหลักในการดำเนินงานสังคม และเป็นแนวทางสำหรับปฏิบัติเพื่อความหลุดรอดจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง หมายเหตุ ปัจเจกโพธิภูมิ บุคคลบำเพ็ญบารมีครบครันแล้ว ก็ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ต้องรอเวลา พุทธภูมิ พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีครบถ้วนแล้ว เสวยสุขในสวรรค์ รอกำหนดเวลาที่เหมาะสม เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาวกภูมิ บุคคลสร้างบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ไม่เป็นเทพหรือเทพเจ้า รอเวลาจุติ เมื่อพระโพธิสัตว์จุติลงมา อุบัติยังโลกมนุษย์ ก็ตามลงมาเป็นศิษย์เมื่อเราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จงสร้างสมความดี สะสมบุญกุศล เพื่อชาติหน้าภพหน้า เราจะได้มีความสุขความเจริญในทุกภพทุกชาติสืบต่อไป